เราไม่รู้หรอกโยม ว่าวาระกรรมของเราอะไรจะมาถึงเมื่อไรยังไงเราก็ไม่ทราบ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้ ว่าเราสามารถที่จะนึกถึงคนดีที่สุดของเรา เขาลำบากมากนะโยม ลำบากมาก กว่าจะเลี้ยงดูมาจนโตจนเติบใหญ่ เลี้ยงกายก็เลี้ยงกันไปนะโยม เลี้ยงใจก็เลี้ยงกันไป อย่าทิ้งให้พ่อแม่ ต้องกลายเป็นพ่อแม่กำพร้าลูก และพ่อแม่เอง ก็อย่าเลี้ยงลูกแบบพ่อแม่รังแกฉัน เด็กหลายคนที่มักจะบ่นนั้น ว่าพ่อแม่รังแกฉันเพราะเลี้ยงฉันแบบตามใจ ฉันจึงกลายเป็นคนชั่วคนเลวเพราะบางทีพ่อแม่รังแกลูก พ่อแม่ไม่ได้หวังปลูกให้ลูกนั้นเติบใหญ่ ก็หวังเพียงแค่ให้ตัวได้กินข้าวเติบโตไป แต่ทางจิตใจหลายคนไม่ได้ใส่ใจเฝ้าดูแล จึงกลายเป็นที่มาของพ่อแม่รังแกฉัน ลูกก็รั้นกลายเป็นคนนิสัยแย่ เพราะบางครั้งก็เกิดจากมาจากพ่อแม่ ที่รังแกคือให้ลูกสบายเสียจน เคยตัวและเสียคน วันนี้ถ้าพ่อแม่ทุกๆคน ได้เลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่ ด้วยพละกำลัง อย่าลืมที่จะตอบแทนบุญคุณท่านนะโยม คนสำคัญของชีวิตเรา พระสององค์ หมดแล้วหมดเลย ไม่มีโปรโมชั่นเสริมนะโยม ไม่มีคนใหม่มาเสริมมาเติม ให้มีพ่อแม่คนที่สองสาม มีเพียงแค่สองคน และคนละหนึ่งคนคือแม่กับพ่อแค่นั้น ขอให้ทุกท่านเป็นลูกกตัญญู ได้ดูแล อย่าทอดทิ้งกันนะโยม บอกเด็กวันนี้ เย็นนี้กลับบ้าน แล้วไปบอกแม่นะ ว่าแม่เป็นแฟนหนูนะแม่ แม่เป็นแฟนนะแม่ F A N แฟนแปลว่าพัดลมนะแม่ แม่เป็นพัดลมของลูก แม่เป็นพัดลมที่เป่าให้ลูกเย็นสบาย แต่มอเตอร์พัดลมที่อยู่ข้างหลังที่ปั่นให้เย็นสบาย ต้องร้อนจัดแค่ไหน แม่ต้องร้อนแค่ไหน แม่ต้องลำบากแค่ไหน พ่อต้องปั่นงานปั่นเงินปั่นทรัพย์ปั่นสิน ปั่นทุกอย่างเพื่อให้ใบพัดข้างหน้ามันหมุนปั่นไปให้ลูกเย็นสบายกันทั้งบ้าน แต่สองคนที่เหมือนมอเตอร์ต้องปั่นให้เย็นไป สุดท้ายเขาก็ร้อนจัดอยู่ข้างหลัง เป็นแฟนนะแม่ เป็นพัดลมของลูก ต่อไปนี้อาจไม่ต้องจะเป็นเบอร์สามก็ได้ ขอแค่เบอร์หนึ่งก็พอ อีกสองเบอร์ถ้าลูกต้องการ ลูกก็จะพัดเองบ้าง เดี๋ยวมอเตอร์จะไหม้เสียก่อนนะแม่ ถ้าเบอร์สามแบบยาวๆ รักเขานะโยม ดูแลเขา อย่าทอดทิ้งกัน วันนี้ อยากส่งต่อสิ่งดีๆ คนที่ซื้อนาฬิกาไปให้แม่ แล้วแม่ก็คงจะบอกว่าแม่ไม่ได้อยากได้นาฬิกาของลูก แต่แม่อยากได้เวลาของลูกมากกว่า อยากได้เวลาที่กลับมาดูแลกัน เห็นลูกไปไกล เห็นลูกไปไหน แต่สุดท้าย คนนอกบ้านหรือใครไกลๆ ที่ลูกไปใส่ใจมากมาย พอวันที่ลูกเจ็บลูกตาย คนที่อยู่ใกล้ที่สุด ก็มีแค่คนในบ้านนะลูก คนที่อยู่ไกลตัวก็ต้องดูแลใส่ใจเขาไว้ แต่ก็อย่าแบ่งสัดส่วนให้คนนอกบ้านมากกว่าคนในบ้าน ทุกอย่างต้องมีสัดส่วนของการดูแลเฝ้าเอาใจ ถ้าหากว่าให้ความสำคัญกับคนทุกคนเหมือนกันหมดทั้งโลก คำว่าคนสำคัญ ก็คงไม่มีความหมายอะไร